อันนี้คืออนุสาวรีย์อะไร เพื่อนๆคงไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้คืออนุสาวรีย์อีกหนึ่งเหตุการณ์ของการเมืองไทยนะครับ พฤษภา 2535 นะครับ หรือที่เรียกว่าพฤษภาทมิฬนั่นแหละครับ ซึ่งมีรายชื่อผู้สูญเสียนะครับ และผู้สูญหายโดยไม่ทราบชื่ออีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ ซึ่งอนุสาวรีย์นี้ก็เป็นอนุสรณ์ที่ให้ลูกหลานได้ระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในการเมืองของไทยนะครับ ซึ่งพฤษภาทมิฬก็คือเหตุการณ์ที่พลเอกสุจินดาคราประยูรนะครับ ปฏิวัตินะครับ หรือรัฐประหารนะ แล้วก็ยึดอำนาจแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีเองนะครับพลเอกจำลองไม่ยอมนะครับ เลยเกิดเหตุการณ์นองเลือดพฤษภานั่นเองล่ะครับ ซึ่งเป็นเงาของการเมืองที่ถูกระลึกถึงจนในปัจจุบันนี่แหละครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ยุติได้โดยนายหลวงรัชกาลที่ 9 เรียกเข้าไปคุยนะครับ สุดท้ายก็ยอมคืนอำนาจให้ประชาชนนะครับ
เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบในทางการเมือง และเพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นไปโดยอิสระ กระผมจึงได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว
ถือว่าเป็นอนุสาวรีย์ที่สำคัญมากนะครับ แต่น่าเสียดายมาอยู่ในมุมที่คนไม่ค่อยเห็นกันนะครับ แต่ถ้าคนแถวนี้ก็จะรู้จักกันดีนะครับ เพราะเป็นลานสวนสาธารณะให้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะฮะ อยู่ตรงสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามนั่นแหละครับ